สบายดี พบกับน้องเมย์เนาะ อาจารย์น้องทิเดอร์นี่ มื้อนี้มาใกล้ๆในยานเสียงบ่ได้ยินโดย มื้อนี้น้องเมย์สิไปปลูกผักบงเด้อนี่ปลูกผักบงอยู่นอกเนาะอยู่สวนน้องเมย์เองเด้อเนาะติดตามเบิ่งไปนำกันเนาะอันนี้จะเป็นผักบงธรรมชาติผักบงลาวๆเลยนี่นะเขาจะเอาไปเทลงนองเนาะแล้วก็ปล่อยให้แบบว่าอยู่กับป่าไปเนาะนะเด้อและแล้วน้องเมย์ก็มาฮอดน้องแล้วเนาะเฮ้ยน้อง <laughs> คักบ่คักบ่นี่ฝนตกเนาะน้ำก็ขุ่นนี่ ตอนนี้น้องเมย์ก็ได้มีต้นลำไยต้นลำไย <laughs> มักลำไยเนาะมักลำไยมักลำไยเออ <laughs> มักลำไยนี่ปลูกมาหลายอย่างแล้วน้องเมย์บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมื้อนี้แหละสิพามาย่างเบิ่งเนาะไปนี่เด้อต้นลำไยเนาะลำไยลาวแล้วก็ต้นหัวสิไคเนาะนี่บรรยากาศอยู่สวนน้องเมย์เนาะมีสามน้องเด้ออยู่ลุ่มอยู่หั้นจะมีน้ำตกเนาะมีน้ำตกน้ำไหลมีกกพร้าวอยู่กลางคักเด้เอ๊ะน้องเมย์มีรถแต๊กๆแด่ <laughs> มาเฮ็ดนาเนาะน้องเมย์มีนาเลยเด้อจะได้เฮ็ดนาเด้อแล้วมาติดตามชีวิตน้องเมย์ครั้งแรกเนาะกับการเฮ็ดนานี่ตูบทักย้อนใจเนาะอากาศโคตรดีเลยอากาศเย็นสบายเนาะจนว่าน้องเมย์รู้สึกว่าตอนนี้จนว่ารู้สึกเป็นหวัดละ <laughs> รู้สึกเริ่มตันดังแล้วเนาะอากาศดีโพดเย็นเนาะสบายเด้อนี่ห้างจระเข้ว่านห้างจระเข้แม่นบ่ <laughs> ฮ้องคือกันบ่นี่ อันนี้ต้นข่าต้นข่าเนาะนี่ข่ากับหัวสิไคเป็นส่วนหลาย <coughs> เอาย่างไปหาน้องน้ำทิพย์ไปทิพย์ใช่ไหมเด้มาเบิ่งเอื้อน้องเมย์กำลังปลูกต้นหยังไอ้เม็ด
งง
มึงงง <laughs> ใส่ปีหน้าแม่ท่านผู้ชมเบิ่งได้แม่ว่าเอื้อน้องเมย์เป็นไผผู้นี้เนาะอุปุกอุปุกน้องเมย์นิดนึงเนาะอ่ะเป็นลายเย็นสบายเนี่ยต้นมะฮุงเด้อเนาะ
กูไม่บ่เคยขุดขุดมาเทื่อ
ฮู้บ่ว่าต้นมะฮุงคนไทยฮ้องว่าจะได้ฮู้บ่ มีดสงสัยบ่ฮู้เนาะมะละกอ <laughs> คันจื่อบ่ผิดได้มะละกอนั่นเองเนาะ นี่มาเบิ่งวิธีปลูกเนาะ นี่ ขุดคุ้ม ประมาณคืบหนึ่ง อันนี้แม่นหยังดำๆนี่ ปุ๋ย ปุ๋ยเด้ออันนี้เด้ออ่าลมพัดเย็นดี ปุ๋ยเด้อนี่เด้อ เนาะ ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยหน่อยหนึ่งเนาะเพื่อการเติบเติบโตเพราะว่า
ไปเอาน้ำฮื้อมาหดไป
ถ้าว่า น้อยหลายสิบ่ใส่แรงงานปุ๋ยได้ก็ย้าน สิบ่ใหญ่เนาะ
มันบ่ตกเด้ปลูกใหม่มัน
นี่ หั้นแหละตกตกตก
ปลูกใหม่เราก็ต้องได้นั่นวะ
เออมา น้องเมย์พาเบิ่งท้องฟ้าพี่นะ ความงามท่านผู้ชม นี่ หมอกเนาะ หมอกคลุ้มจั่งซี้เลย เป็นภูสูงนึงหมอกคลุ้ม บรรยากาศโคตรดีเลย <laughs> แล้วน้องเมย์ดีใจยังเด้เนาะ นี่ อากาศโคตรดีเลย เย็นสบาย ลมพัดวอยๆเนี่ย นี่สิไป เกลือปลาเบิ่งเด้อเนี่ยต้นมะม่วงก็มี มีหลายต้นเด้อต้นไม้ก็มีเนาะ แต่ก็จะ ปลูกไก่ นี่น้องเมย์ก็ทยอยพาย่างเบิ่งเด้อ เบิ่งปลาเนาะ ปลานี่จะมีทั้งปลาไหนปลานิล ปลาเอ่อ ปลากด ปลาดุก ปลาเมี่ยงก็มีเนาะหลายปลาได้อเขาเจ้าว่า น้องน้ำทิพย์ น้องน้ำทิพย์ อันนั้นให้แด่ อันตักนี่นะอีตักอันนี้นะ
บ่อยู่แล้วนะเเอาไปละ
ไปแล้วบ่ นี่ เอายังตักเนาะบัดนี้เนาะ เด้พานี่เด้เอาเนี่ยเด้ เอาเบิ่งเนาะเอาปลาไหลบ่เสียดายน้ำขุ่นเนาะ น้ำขุ่นก็เลยว่าบ่ค่อยเห็นปลาหลายโอ้ my god หลายแท้ <laughs> นี่เนาะลองเบิ่งว่าน้องนี่ สิมีปลาส่ำใดเนาะ ใส่มือ นี่อาหารปลา จะเป็นเม็ดแบบนี้ อืม เป็นเม็ดแบบนี้เนาะ ปลามาเลย เอ้าบ่ฮอดน้ำ <laughs> ตายแล้ว ปลามาเลย มาวะเนาะเอ้เด้เด้ปลาติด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  เดินขึ้นมาเลย นี่ยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับไปเนาะปลาจะไล่แต่ว่าน้องนี้จะปลาเล็กน้อยนิดนึงโอ้ก็หัวขึ้นมาก็ใหญ่อยู่เด้อห้ากระปอยเนาะห้ากะเริ่มปล่อยปลาได้บ่ฮอดทิศ
ไปล้างมือ
นี่มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งน้องใหญ่เนาะโอ้น้องใหญ่เขาสิเบิ่งปลาเห็นบ่มันไกลน้องนี้มีปลาหลายแหละโอ้น้องมีเบิ่งผิดเนาะ <laughs> มีแต่ปล่อยน้องนี้หลายสุดก็จะว่ามามาเบิ่งเด้อหนึ่งสองอิ้วเออบ่ได้ไก่ซ้ำพัดลมเนาะมามาเบิ่งผลลัพธ์นี่อ่าโธ่เอามาปิ้งมาป่นมาแกงมานั่นเลยได้นี่มาลาบได้เลยนี่โตซำนี้มีตัวใหญ่อยู่เนาะมีตั้งแต่ซ้ำนิ้วหนึ่งจนฮอดสามนิ้วพุ่นแหละต่อไปก็สิมีเป็ดมีไก่เนาะหมูงัวควายแม่งก็สิเลี้ยงเนาะใช้ชีวิตอยู่สวนหลายขึ้นได้บัดนี้นี่อย่าฟ้าวหมดแหละเดี๋ยวน้องเมย์พาไปเบิ่งผักบงก่อนเฮ้ยไปเบิ่งพาไปเบิ่งนี่ก็จะกำลังลอยผักบงเนาะเอ๊ะพ่อน้องเมย์ย่างเลาะลิ้นออกกำลังกายเนาะนี่อันนี้ต้นยังไงมีโอ้ต้นมะพร้าวอันนี้ก็ต้นมะม่วง <laughs>
ร้อยตัวที่เด่น
อันนี้ต้นยัง
ต้นกระบุก
ต้นกระบุกเป็นมากว่ะ
พวกมันงามมัน
กินได้ว่ะนี่เบิ่งผักบงผักบงธรรมชาติเด้อนี่เด้ออาจจะปล่อยลงน้องเนาะให้ปลาตอดกินแดละค่ะกะอาจจะได้ผักบงธรรมชาติไว้กินเนาะ
จะลงเป็นจะลงนะจะลงนะ
นี่อันนี้น้องที่สองนี่
บ่ให้มันป้าคนเดียวนะโอ้ยยมจะนั่ง
น้องที่หนึ่งน้องที่สองแล้วก็น้องที่สาม
ลงใหญ่ไหมลงใหญ่ไหม
นี่มาเอามาลงมานี่
เป็นลงลงใหญ่ลงใหญ่ไป
อู้
ใหญ่ก็ต้องลงใหญ่ใหญ่เอา
หนักเติบเนาะ จักมือมันสิใหญ่อัน เบบี บ่ว่า ปะโทเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ พึ่งวืงโลดว่าซั่น พึ่งวืงเต็มน่องโลดบ่ว่าท่านผู้ชมแม่นแท้ซั่นบ่ มาเฮามาท่าลุ้นท่าเบิ่งนำกันเนาะ อ่าเวลาลงไป นี่ บรรยากาศ ดีแท้ดีว่าอู้เย็นสบาย นี่ฝั่งนั้นจะเป็นนาเนาะนี่แล้วก็มีน้องกันอีกน้องหนึ่ง บรรยากาศ งัว <laughs> ว้าว ขั้นตอนดึง สะลงน่องนี่แหละวับ เรียบร้อย นี่เนาะไป ย่างนำไปหาพ่ อย่างนำไปหาพ่อไปเบิ่งน้ำตกอยู่พุ่น อยู่นี่จะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำห้วยเลยเนาะ มีน้ำห้วย เด้อ มีน้ำห้วยที่ เย็นสบาย ทุกคนรู้บ่ น้ำที่ปล่อยสนองนี่ก็คือน้ำห้วยเนาะก็คือน้ำห้วยที่ว่า หาตกแล้วใส่ลงมานี่ ที่จริงตกลงอยู่ทอยนะ อย่างมันก็ใส่แต่ว่านอกจากคุณเพราะว่า มันมีขี้ดินแดเนาะแล้วก็ฝนตกทุกมื้อเลยช่วงนี้ยามฝนเนาะ ฝน น้ำองเต็มนี่เอ้ยน้องเมย์ย้านว่าบ่มีน้ำหด จักแม่นยังเนาะ พยายามเบิ่งเรื่อยๆเนาะอาการโคตรดีเลยเสียงน้องเมย์จนเปลี่ยนเนาะ <coughs> ไป ตุก เอ้เจอพ่อน้องเมย์แล้ว สบายดีท่านผู้ชมเด้ <laughs> พ่อน้องเมย์ท่านผู้ชม
เฮ็ดน้องงามเลยนะ น้อง
น้องในน้องข้างหลังอีพ่อยางฮอตไส้เมื่อกี้ นะ
เออย่างเอียวเกี่ยวเข้ามานี่เกี่ยวเข้ามานี่
เมื่อยบ่
โอ้กะหักเมื่อยโอ้
ทั้งเมื่อยโอ้เนาะพ่อน้องเมย์ อายุเริ่มเพิ่มขึ้นเด้อแต่ว่าหัวใจเป็นรุ่นใด
เบิ่งเบิ่งอีโม
<laughs> เออรอบ่ <laughs> อ่ะลุกไปยางลิ้นก่อน
ลอก ที่ลูกแล้ว
โดย อันนั้นก็คือพ่อของน้องเมย์เองเนาะ นี่แม่เบิ่งให้เบิ่งน้ำใสๆนี่ เด้ จริงไหมวะน้ำที่ตกมานี่จะเป็นน้ำใสๆ น้องนี่จะเป็นน้องใหญ่สุด ของสวนเด้อ เนาะ นี่ ปลูกต้นไม้เนาะ มีแต่ปลูกเรื่อยๆเนาะบ่มีทำหายเนาะ <coughs> นี่ ไม้ดูไม้ย่างเนาะไม้ที่ว่าก็จะมีมูลหลัก มีมูลค่า สูงเนาะไม้ที่ว่าหายากอย่างซี้เราก็ เอามาปลูกแล้วเด้อ ต่อไปอนาคตข้างหน้าพู้นแหละเนาะเผื่อว่าจะ เติบใหญ่ ใหญ่ขึ้นห่มเย็นเนาะ นี่นี่ค่ะเบิ่งน้ำห้วย เด้ให้ผู้ชมเคยเบิ่งคลิปนั้นละบ่คลิปที่น้องเมย์มาซักผ้ามา มุ่นใส่น้ำนี่นี่ น้ำห้วยตัวนี้แหละ เป็นน้ำห้วยที่เรา ใส่ต่อลงไปน้องเนาะ อุดม สมบูรณ์เด้อนี่ ส่วนน้องเมย์เนาะ น้ำใสขนาดว่าช่วงนี้ ยามฝนได้นี่ยังเป็นใสๆจังซี่ช่วงบ่ฝนแฮ่งใสจั๊วะเลย นี่รถแตกๆ <coughs> โอ้เห็นต้นอันนั้น เป็นดอกสีชมพูปานดอกซากุระเลย <laughs> วันนี้ฉันเดินเข้าป่าอีกแล้ว ป่าอุดมสมบูรณ์แท้เอาว่าเนาะห่มเย็น ได้ยินเสียงสัตว์ฮ้องกุ๊กกากกุ๊กกากอย่างหนกป่าสัตว์ป่าฮ้องเนาะ รถ <laughs> นี่น้ำห้วยนี่จะยาวเหยียดเลยเนาะเด้รถนี่เด้รถเนาะรถแตกๆเตรียมไว้ไถนาเนาะน้องเมย์สิได้เฮ็ดนาได้บ่นี่ <laughs> พบกับน้องเมย์ในเวอร์ซันใหม่ <laughs> คักเนาะเอ้ยน้องเมย์ว่าสิลงไปล้างมือลงได้บ่นี่เปิดพัดมีตันนะเนาะดินมืนไว้ลงไปนิดนึงอึ๊บอืมอึ๊บอึ๊บอาจจะขึ้นมาได้บ่บัดนี้แข็งตุยเลยเนาะอึ๊บอึ๊บอ่าขอล้างมือเด้อเด้อจะที่จะทานเย็นขนาดเลยเย็นสบายเนาะนี่แล้วก็มาพบทางออก <laughs> ทางเก่าเนาะฮึดอึดตึมโอเคอะ <laughs> น้องเมย์ผลิตเนาะตำไม้กับขืนไก่ตาบเจ็บเนาะนี่ปลาสมบูรณ์ขนาดพี่มีเข้าไปลึกพุ่นอีกเนาะไว้ตะเวนเห็นแจงและน้องเมย์สิพาท่านผู้ชมมาย่างเบิ่งในเนาะมีนอบักหลายเด้มีนอมีอันมากไม้แปลกๆในป่าน่ะหลายเด้นี่พาเบิ่งน้ำตกน้อยๆที่น่าฮักน่าฮักของน้องเมย์เนาะตอนตอนนี้ก็สิมืดแล้วเนาะโอ้ฝนเริ่มปล่อยๆมาแล้วเด้อตอนนี้เริ่มสิมืดแล้วจักโมงตอนนี้หกโมงแล้วเด้แห่งพยายามพูดในเนาะมืดไวนี่เออได้ยินเสียงน้ำบ่ท่านผู้ชมเด้เป็นขั้นเป็นขั้นเลยเนาะนับตั้งแต่พูดแหละขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่เนาะแล้วก็ขั้นถึงเทิงหมดเลยขั้นที่ห้าโอ้ฝนตกมาแล้วเด้อพี่น้องนี่มีตูบ <laughs> ตูบน้อยเนาะไปมักเวลามักแบบนั่งสมเสียงน้ำฟังเสียงน้ำสมน้ำใสๆจังซี่กะมานั่งบัดนี้ได้เลยเนาะนี่ฝั่งนั้นก็จะเป็นดินว่างเนาะไว้เฮ็ดนาอย่างนี้แหละหรือว่าไว้เฮ็ดหยังเพิ่มขึ้นอีกก็จะไปปลูกต้นไม้อู้ลมมาแล้วลมมาแห้งแล้วนี่ต้นพร้าวอยู่ข้างกลางน้ำจังซี่เลย โอ้มีเจียมีนกเด้ พุ่นน่ะ หมอก กุมภู อ่า ป่าอุดมสมบูรณ์เด้อนี่แหละธรรมชาติแท้ๆท่านผู้ชม ไผมักเบิ่งธรรมชาติ มักเบิ่งทิวทัศน์แบบนี้เนาะมักเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ก็ เบิ่งคลิปน้องเมย์ได้เนาะน้องถ้ามักก็คอมเมนต์บอกน้องเมย์เด้อน้องเมย์ก็สิพามาเบิ่งตลอด พามาชมมาเบิ่งตลอด ให้แบบว่า อันเครื่องใช้เครื่องกินน้องเมย์มีครบแบบว่าเครื่องตำส้มพวกอันพวกเครื่องปรุงหยังหั้นน่ะเดี๋ยวนี้เอาตู้มาตั้งแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ได้มีเครื่องปรุงแต่งอาหารแม่งเทื่อเพราะว่าแต่ละเทื่อนี่คันสิมากินข้าวอยู่สวนก็ต้องได้ห้างมาเนาะ บัดนี้ น้องเมย์ก็ซื้อมาไว้ครบเนาะเวลาเพื่อเฮ็ดกินหยังอยู่นี่เนาะน้องเมย์ก็สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งการคั่วกินไว้อาหารบ้านๆอาหารลาวๆน้องเมย์อยู่สวนเนาะ ว่าจะเป็นตำส้มบ่ตำบักหุ่งหยังหั้นน่ะหรือว่าปิ้งปลาเนาะน้องเมย์มีน้องปลาที่มีปลาละเด้ปล่อยปลาเนาะจะได้ปลากระใหญ่ก็ได้กินปลาแล้วเนาะ พุ่นพ่อน้องเมย์ควงแห่ยังเด้ พ่อ เฮ็ดยัง เออผักบงเนาะควงผักบง นี่ เฮ้ย ผักตาหุ่มพันนี่พุ่น ควงผักบงย่างใหญ่ <laughs> เนาะ ไปไปไกลๆหาพ่อดีกว่า พุ่นเอ้ยน้องเมกอะ ขยันขนาดเนาะเด้ อ้าวเฮ็ดอ้าวเฮ็ดตุ่มเฮ็ดอ้าวเฮ็ดตุ่มเฮ็ด <laughs> ปลูกรัวๆเนาะ พน้องเมย์ ปลูกปลูกต้นไม้เนาะปลูกต้นหยังต้นหยังแต่ให้ยามหาพอ กำลังว่าสิยามไปหาเอื้อยเอายามหาพอก่อนซะเอายามมาทางนี้แล้วเนาะเมื่อกี้เนาะบัดนี้เราสิไปทางนี้เนาะ ไป ต้นมะม่วง <laughs> ยามก็ได้กิน เจอถึงยางอันบวกอะเนาะ ก็ต้อง เบิ่งดีๆเนาะเริ่มมืดแล้วได้ตอนนี้น่ะ โอ้ยเย็นได้ต้นมะขาม ต้นมะขามก็มีเนาะต้นที่ว่าใหญ่แล้วนะ จะได้กินมากมายหลายมากกินเนาะ ทางฮอดยามนั่นแหละนี่ จักต้นยังต่อต้นยัง นี่อันนี้ก็น้อง <laughs> อันนี้ก็น้องเด้อ น้องหลายเนาะต่อไปน้องเมย์สิเป็นแม่ค้าขายปลาบ่จักนี่ <laughs> น้องหลายเนาะนี่น้องอันนี้ก็สิเฮ็ดน้อง แล้วแล้วพ่อ
อืม
ไป
ว่ามาดิ
ไปพ่อย่างก่อน
ฮ้อนได้อย่างค่อยยาก
ขอย่างเอามื่น นี่ อันนี้กัน น้องเนาะสิเป็นน้อง
เรื่องสบายโอ้อย่างคนเฮ็ดก็ยากยาก
แม่แหละอย่างพ่อนี่ยังยาก
แม่เดือน
มาเปิดเดือนคำมันเนาะพอนี่ นำก็เฮาจิตรง ไปน้องนี้อันนี้ก็สิขุดเป็นน้องคือกัน ตรงแบบนี้เนาะ คอยพ่อ
เลิก ให้เข้าหัวใจก็
อืม เฮ้ย เย็นสบายเลยเด้ ดอกอันนี้ที่น้องเมย์ว่าชมพูเนาะ งามเนาะอืม นี่ ต้นอันนั้นก็มีต้นนอต้นไม้สัก มีหลายต้นเนาะ ยามฮ้อนนี่คือสิซุ่มเออคือสิอัน เย็นสบายแหละร่มเย็นดีแหละ อ้าวเอ้ยน้องเมย์ปลูกเต็มที่นี่ระหว่างที่น้องเมย์ย่างอ้อมน้องนี่มันก็จะปลูกมาได้นี่ ข้างนอก แล้วว่าน้องเมย์ย่างสวนหากระเจ้า <laughs> น้องเมย์พาไปเบิ่งต้นนี้ดีกว่าขาดใจ ฟ้าสิมืดแล้วตอนนี้ฟ้าสิมืดแล้วนี่ นี่ ฟ้าครึ้มมาแล้วเนาะ อู้ฝนโปรยๆมาแล้วแม่ฝนโปรยๆมาแล้วแล้วก็ มืดมาแล้วเด้อเนี่ยเป็นหมอกคลุมแล้ว <coughs> เสียงน้องเมย์ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปแล้วนี่ ต้นนี้ ถ้ามาเบิ่งตอนเย็นนี่ก็แท้งามแหละ ซากุระลาวเด้อต้นซากุระลาว <laughs> จากต้นย่างหุกออกนี่ดอกจะเป็น สีม่วงชมพูแบบนี้เนาะ โอ้ ลมตกบักหลาย อืม นี่ ต้นแบบนี้เนาะ โอ้ฝนตกใส่น้องมีแล้ว <coughs> จะได้ย่างไปเพิ่มขึ้นแล้วบัดนี้ ไอ้เพิ่มความไวแล่น มันเนี่ยมาคำไล่เนาะ ฝนมาอย่างไงแล้วเนาะ มามีก็ สิย่างฮอดตูบแล้วในต้นกล้วย น่าฮักเนาะตะปุตะปิ และแล้วน้องเมย์ก็มาฮอดตู้ที่หลบฝนเรียบร้อยแล้วเนาะนะ น้องเมย์ก็สิได้ก็เจ้าสิเตรียมกลับแล้วเด้อายเอื้อยน้องเมย์ก็สิได้เตรียมกลับแล้วเด้อเนาะ ฝากติดตามคลิปน้องเมย์เด้อขอบใจที่เบิ่งคลิปน้องเมย์เด้อบ๊ายบายพบกันคลิปต่อไปเนาะ